วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวกมลชนกอึ้งรัศมี นางสาวกมลวรรณปิณโต นายกฤษณัญชยาวนิช นางสาวการศินีหังสพฤกษ์ นางสาวกิ่งการพังจุนันท์ นายกิติศักดิ์ชุมพงศ์ นายไกรวิทย์ปากอุตสา นายจิรยุทธสุปัญญาบุตร นางสาวจุฬาลักษณ์แก้วหวังสกูล นายฉัตรชัยนพวิชัย นางสาวชนัดดาวรวิทย์ นางสาวชนิกาอื้อผานิช นายณัฐพลสนพเนา นายดรังดวงลำ นางสาวทวีพรสุขใส นายทศพงษ์พวงบุรี นายธนพลเจริญวงศ์ไพบูลย์ นางสาวทัชชาสุขประจันธีรนันท์แท่นคำ นายเทียนชัยสุปวา นายณัฐีปิติวัน นายนพพลสมเศษ นางสาวนวรัตน์แก้วอ่อน นายนิธิวัฒน์สันติชัยกมลกุล นางสาวนิสภาวัฒนวงศ์ นายพงศกรกาญชนานินทัน พุทธิกรพุกฝึกดี นายภัยศิษฐ์ชนาสา นายพัฒนัยนุจิโน นายภาคภูมิบุญชื่น นางสาวมนวัฒน์โรจนวนิช นายมนูญพิชิ นางสาวลังสีมาผิวผ่อง นางสาวรัตนพันธ์ภูมิรัตน์ นางสาวรัตนากรทัศยานนท์ นางสาวรุจิราวิสุทธิรัตนมณี นายวุฒิวงศ์วิมลศักดิ์เจริญ นายศิวพลภูลเพิ่ม นายสิทธิศักดิ์ประสานพันธ์ นางสาวศิลปภาบุปผาหอม นางสาวสุทินีโสพลพงศ์ นางสาวสุปราณีวัฒนปฐมวัฒน์ นางสาวสุปกันเพียรกรณี นางสาวอัญพรแสงแก้ว นายอาทิตย์พลโยธา นายอาทิตย์สกุลเมือง นายอัมพลดวงแป้น นายเอ็ดวินลิสกี้สุการดา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต นางสาวกรคณาธนาลุ่งโลจน์ นางสาวกรองการทองมาศ นายกฤตตินก่อเกิด นายกฤตกำหนดธรรมกุล นางสาวกัญญาภัคสิริไพศาลทวี นางสาวกัญญาพัฒน์ทีคายุภักษ์ นางสาวการทีลาแก้วสุด นางสาวเกาลีคูลา นายเกื้อชนศรีสำลิด นายกตินินสุขชุม นางสาวจินิสตาจันสม นางสาวจันทิลาฉิมเลิศ นายจิตสุพัฒน์รัตนกังวานวงศ์ นายจิราพัฒน์แก้วกาม นางสาวจุธามาศบำรุง นางสาวจุธามาศสุธีพิเชษผัด นายชนะชนแก้วลิ่น นางสาวชนิการผลพัฒนกุล นายชวกรขุนเศรษฐ์ นายชนรงค์คุตโต นางสาวชาติยาตรีภูลสุข นายชิสุนุพงษ์พานเทียน นายถาปนัทชื่นพันธ์ นางสาวทิติยาลาสิงห์ นางสาวณพัฒน์ชื่นอังกูล นางสาวณัฐการประกอบแก้ว นายณัฐนันท์ขันธพุทธ นายดวงเดชคณานุศักดิ์ นางสาวดุงเลธิคิม นายดุยวูเหงียน นางสาวตรุกพันธิหง นายถนัดสร้อยซา นายทรงคมกฤษชัยการ นางสาวทูธิพงษ์เหงียน นายธนพันธ์พิเชษโสพล นายธนวัฒน์สุขอนันต์ นายธนากรวงประเสริฐ นางสาวธมนวันสง่าวงศ์ นางสาวธมนวันอุดมกิจปัญญา นางสาวธนยกกาวิเนตร นางสาวทิติยาสามสาลาย นายธีรพงษ์จิรธิพัฒน์ นายธีรเวชเนตรสุวรรณ นายณัฐีการรุ่งโรจน์ นายนพรัตน์จันมี นายนพวิทย์ยานไพศาล นายนราธรนิทรัพย์ นางสาวณัฐศรีชัตราลักษณ์ นายนนทพัฒน์สุขเกษม นางสาวนันทนัทภูสามป๊อก นายบุรหารเจมะ นางสาวปรมาประภาสโนบล นายปัญญากรทวีชาติ นางสาวปัทมาลัยบุญเสริม นางสาวพงรดาแสดงฤทธิ์ นายพัชระชินทกานันท์ นายพัชระป้อมแสง นายพัทระสิทธิชีวภาค นางสาวพรชนกพันน้อย นางสาวพันพิชยากุแก้ว นางสาวพัชรรุจีงามดี นางสาวพาฝันจันพวง นายพีรพลตีธัญญะ นายธีรวัฒน์เนตรสง่า นายพีรศักดิ์ศรีขวัญใจ นายเฟลินผู้ทอง นางสาวภักจีราภัทรานุประวัติ นางสาวภักจีราแก้วพิจิตร นางสาวพิรยาจัตนาธร นายภูริศบุญสนิท นายภูรินกลั่นกล้า นางสาวมาริสาคงบุญเกิด นางสาวมาริสาลวีอลามวงศ์ มิลันดาอู่เงิน นายเมธานีพระศึก นายเมทัศน์แก้วกล้า นางสาวเมธินีจุ้ยต่าย ว่าที่ร้อยตรีรักเกียรติจันสอน นางสาวณัฐนาหนูว่า นางสาวละดาวันทูบชัย นายนายวันจันอินทศร นางสาววรกมลนัทนลา นางสาววรพรคิ้วเจริญ นางสาววลิศลากีรติหัตถยากร นางสาววิมาลากดินใจทิพย์ นางสาววิลาสินีหีบนาค นางสาววิสันสยาชัยเขียนดี นายวิษณุมะลิแย้ม นายวุฒิศักดิ์สริชิต นายศิรัตน์เลิศจินตนากิจ นางสาวสิริกัญญาสุขสนิท นางสาวสิริมากู้นาค นางสาวสลาสินีสมเจตนา นางสาวสลิดาเนาลุ่งโลด นายสหวัฒน์วงขุนเนน นายสุตนันท์ปิ่นมณีนพรัตน์ นางสาวสุทธินีหิรันธนาวุฒิ นางสาวสุรีการกิ่งพุทธพงศ์ นายองค์อาจวรรณา นางสาวอธิษฐานเลืองทวีป นางสาวอนัญญารมยานนท์ นางสาวอภิญญาหัสกุล นางสาวออนทิมาแย้มชุติ นายอนนบอังกุลสิทธิ์ นางสาวอังสนาประจักษ์แสงสิริ นายเอกนัทปวันดา นายเอกิรามดานิ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านางสาววสมนจันทระเบญจกุล ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องเป็นเกียรติ เมื่อกล่าวถึงวิชาความรู้มีการที่เกี่ยวข้องโดยตรงอยู่สองประการคือ การศึกษาเล่าเรียนและการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ การที่บัณฑิตทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาบัตรรับรองวิทยาฐานะนี้ ได้ชื่อว่ามาแสวงหาทรัพย์ ปราชญ์แต่ก่อนสรรเสริญวิชาความรู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ไม่หมดสิ้นผู้อื่นแย่งชิงไปไม่ได้ เมื่อพิจารณาดูจะเห็นว่าทรัพย์คือความรู้นี้เป็นของประเสริฐจริง สติปัญญาความรู้ของมนุษย์นี้ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีมากขึ้นไม่มีวันหมดสิ้นเหมือนทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆเพราะฉะนั้นผู้เป็นบัณฑิตจึงพึงหาทรัพย์คือวิชาความรู้นี้ไว้ให้มากไม่ควรหยุดหาความรู้ข้อนี้จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปคำว่าใช้ความรู้ให้เป็นเป็นเรื่องสำคัญความรู้ที่มีมากใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นที่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์คือต้องมีสติปัญญาเลือกใช้ความรู้ให้เหมาะแก่การกาลเทศะบุคคลรู้เหตุรู้ผลของเรื่องนี้ที่จะใช้ความรู้นั้นๆไปจัดการจึงจะใช้ความรู้ได้ถูกตรงเรื่องถูกตรงตามควรไม่ผิดทำนองคลองธรรมเป็นประโยชน์ไม่ให้ร้ายแก่ตนและผู้อื่นอีกประการหนึ่งคือต้องรู้จักประสานความรู้ต้องรู้ตระหนักว่าวิชาความรู้ของตนเองฝ่ายเดียวนั้นไม่เกิดประโยชน์ที่แท้จริงได้ต้องอาศัยความรู้ความสามารถของผู้อื่นด้วยบัณฑิตจึงต้องมีใจเปิดกว้างรับความรู้ด้านต่างๆเพื่อให้ทำการหรือแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดีบัณฑิตผู้รู้จักศึกษาเล่าเรียนจะใช้วิชาความรู้เป็นเช่นที่กล่าวมานี้จึงจะนับว่าเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์เป็นที่น่าชื่นชมของสถาบันเป็นที่น่ายินดีแก่ผู้ได้คบหาสมาคมยังประโยชน์ส่วนตนและบ้านเมืองให้ไพบูลย์สืบไปได้ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งปวงมีกำลังกายกำลังใจแสวงหาความรู้และใช้ความรู้เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองสมดังพระราชประสงค์พระผู้สถาปนามหาวิทยาลัยอันทรงเกียรตินี้และขอให้ท่านทั้งหลายในที่ประชุมนี้มีความสุขสวัสดีจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรากรานโนพระภูมิบาลบุญญาดิเรกเอกบรมมาจากกรินพระสยามินพระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชายโย
ขณะนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับแล้ว แต่เหล่าบัณฑิตยังมีพิธีสำคัญพิธีหนึ่ง นั่นก็คือพิธีถวายสักการะ สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะ ซึ่งทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รื้อฟื้นประเพณีการถวายตัวของนักเรียนมหาดเล็กหลวงต่อพระเจ้าแผ่นดิน มาเป็นแนวคิดในการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของนิสิตใหม่ ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเริ่มต้นชีวิตการศึกษาในรั้วจามจุรี และถวายบังคมลาในวันที่สำเร็จการศึกษาด้วย โดยได้เริ่มพิธีนี้มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาค่ะ พิธีถวายสักการะนี้ปกติแล้วจะทำณพระบรมราชานุสาวรีย์สองราชการ แต่ในปีนี้จะทำพิธีภายในหอประชุมนี้เลยค่ะ ภายในพิธีจะมีการเปิดคำร้องถวายอาศิรวาท ซึ่งประพันธ์โดยท่านผู้หญิงสมโรจน์ สวัสดิกุล ณ อยุธยา ดังนี้ค่ะ พระยอดเอ่ย พระยอดฟ้า พระบุญญาธิการไกร ทะปกป้อง ประคองไทย ประดุจเทพ บิดาถนอม ผดุงลูก ผเดิมรัก มีพักให้กายใจตรอม อยู่ใกล้ไกล พระสู้ยอม เสด็จดับ ลำเค็ญไทย ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทิวานี้ทั้งกายใจ ปลื้มประนตพระบทศรี พระเดชพระคุณพระกรุณา คือไปกาธิราชบดี พระหฤทัยพระจักรี คือสุขทุกข์ของประชา อันใดเล่าจะนำชาติ ชนฉลาดเท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ทรงนำพา พสกไทยให้เล่าเรียน ข้าพระบาทบัณฑิตจุฬา ถ้วนหน้าจำนงจำเนียร ถวายชีพเพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติจุฬาลงกรณ์ ขอคุณพระรัตนตรัย เทพไทยฤทธิ์กำธร พิทักษ์ราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน เมื่อเริ่มพิธี บัณฑิตทุกคนจะยืนตรง มือขวาถือใบปริญญาแนบอก อยู่ในอาการสำรวม จะมีเสียงฆ้องครั้งที่หนึ่ง ดังขึ้นตามด้วยเสียงดนตรีไทย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านอธิการบดีจุดเทียนหน้าเครื่องทองน้อยถวายสักการะ จากนั้นผู้แทนบัณฑิตจะนำพานพุ่มขึ้นถวายสักการะ ระหว่างนี้บทอาศิรวาทจะบรรเลงไปเรื่อยๆ การกราบถวายบังคมครั้งที่หนึ่งจะอยู่ตรงบทอาศิรวาทที่ว่า ถวายชีพเพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติจุฬาลงกรณ์ การถวายบังคมครั้งที่สองจะอยู่ในวรรคที่ว่า ขอคุณพระรัตนตรัย เทพไทยฤทธิ์กำธร
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชยานิส
ส่วนการถวายบังคมครั้งที่สามนั้น จะอยู่ที่วรรคว่า พิทักษ์ราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน จากนั้นบัณฑิตทุกคนร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ติดตามรับชมบรรยากาศของพิธีถวายสักการะภายในหอประชุมได้เลยค่ะ
ตลอดพิธีจะมีการเปิดคำร้องอาเสรวาท ขอให้บัณฑิตทุกคนยืนขึ้น มือขวาถือใบปริญญาแนบอก และอยู่ในอาการสำรวมค่ะ เราต้อง
พระยอดเอ๋ยพระยอดฟ้า พระบุญญา ธิการ ไกร พระปก ป้อง ประคองไทย ประดุจเทพ บิดาถนอม พยุงลูก ถ้าเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรอมอยู่ไกล ไกล พระสู้ ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญ ไทย ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่วา นี้ ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระพุทธศรี พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือไป กา ที่ราชบดี พระหฤทัย พระจักรี คือสุข ทุกข์ ของประชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เข้าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระศก ไทย ให้เรา เรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ท
วนหน้า จำนงจำเนียน ถวายชีพ เพื่อผ้าเมืองเพียง เทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอพระคุณ รัตน ตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรี นิรันดร์
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเถิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร นำพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประกอบความดีทุกอย่างตาม ความดีทุกอย่างตาม ไม่ยอมพระเกียรติเกริงไกร ขอข้าพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชัยโย นิสิตร้องได้ นิสิตร้องได้ สัญญา ประกอบ สัญญา ประกอบความดีทุกอย่างต่างบอก ความดีทุกอย่างต่างบอก ไม่ยอมพระเกียรติเกริงไกร ขอท้าพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชัย
บัดนี้พิธีถวายสักการะพระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าได้เสร็จสิ้นลงแล้ว บัณฑิตสามารถแยกย้ายออกจากหอประชุมได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ